อ่ะโอเค แนวข้อสอบนะคะ ข้อสอบมีด้วยกันทั้งหมดสามตอน เราเรียกว่าสาม part นะคะ สามสิบคะแนน สอบปลายภาค เขาเรียกว่า Final Examination การสอบปลายภาค สามสิบ คะแนน นะคะ มีทั้งด้วยกันทั้งหมดสามตอน ตอนที่หนึ่ง part one นักเรียนฟังก่อนยังไม่ต้องจด ตอนที่หนึ่ง สิบ คะแนนจะเป็นตัวเลือก เขาเรียกว่าข้อสอบแบบปรนัย ปรนัยก็คือมีช้อยให้เราเลือกทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ หมายความว่า สอง ข้อต่อ หนึ่ง คะแนนนะคะ ข้อสอบที่เป็นเกี่ยวกับตัวเลือกนี้ก็คือจะมีเนื้อเรื่องมาให้เราอ่านเป็น reading มาให้เราอ่านเสร็จปั๊บนักเรียนก็ตอบคำถามจากเนื้อเรื่อง ต้องเข้าใจเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคำคุณศัพท์ ยังจำได้นะคะ อืม ไปดูมา adjective คำคุณศัพท์ แล้วก็สรรพนาม he she it I you we they he she it ยังจำได้นะคะ ทั้งหมด เจ็ด ตัวสรรพนามที่ใช้ให้ถูกต้องอืม แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูปฏิทิน ยังจำได้ไหม calendar การดูปฏิทินก็คือจะมีปฏิทินมาให้เราเดือนหนึ่ง แล้วเราก็ดูในปฏิทินดูว่าเราอะตอบคำถามได้ไหม แล้วก็จะมีรูปภาพ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันคืออะไร ให้บอกคำศัพท์นะคะ ประมาณนี้แหละ ให้ไปดูมาเกี่ยวกับเรื่องอาชีพด้วย occupation นะคะ ต่อไปตอนที่สอง part two อ่ะ ตอนที่สองนี้จะให้เขียนบ้าง เขาเรียกว่า answer the questions ตอบคำถามนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อ part สองให้เขียน ห้า ข้อ สิบ คะแนน นั่นหมายความว่า ข้อละ ใช่แล้ว ข้อละ สอง คะแนนนะคะ อย่างเช่น เอ่อ คะแนนนี้หมายถึงว่าถ้าตอบสัมพันธ์กันกับคำถาม นึกออกไหม ตอบสัมพันธ์กับคำถามได้หนึ่งคะแนน อย่างเช่น ถาม how many พอถาม how many ปั๊บต้องตอบจำนวนถูกไหมคะ ถ้านักเรียนตอบจำนวนมา one two three four แบบนี้แสดงว่าตอบถูกต้องครูยกตัวอย่างคำถามสักข้อหนึ่งนะ how many how many people are there in your family? How many people are there in your family? พอเราอ่านโจทย์ปั๊บถ้าเกิดนักเรียนตอบว่า four four people นักเรียนได้หนึ่งคะแนนเขาเรียกว่าตอบได้ถูกต้องตรงตามคำถามคำตอบสัมพันธ์กันกับคำถามไม่ใช่ว่าถามไปไหนมาสามวาสองศอก เคยได้ยินไหมคำนี้ไม่ใช่ว่าถามเท่าไหร่นักเรียนตอบ yes แบบนี้ก็ศูนย์ใช่ไหมคะ ทีนี้อีกคำตอบหนึ่งมันมาจากไหนที่เป็นสองคะแนนก็คือเขาเรียกว่าหลักภาษา ถ้าตอบตามหลักภาษา there are four people in my family. There are four people in my family แบบนี้ได้สองคะแนน หลักภาษามีประธานมีกริยาอะไรแบบนี้นะคะ เข้าใจนะคะอืมแล้วก็ตอนที่สาม part three ตอนที่สามอ่าเขียนคำศัพท์จากรูปภาพ vocabulary vocabulary ทั้งหมดสิบข้อสิบคะแนน แค่นี้เองนะคะสามสิบคะแนนอ่าน่าจะทำได้ ก็บอกล่วงหน้าแล้วนะคะ แนวข้อสอบก็ไปอ่าน ไปดูเนื้อเรื่องมานะคะ เออครูขออนุญาตแผนกล้องแป๊บหนึ่ง นักเรียนไม่ต้องเกรง เดี๋ยวนั่งกันหลังแข็งหมด โอเคนะคะ แนวข้อสอบนี้นักเรียนสามารถจดไปได้เพราะเราจะสอบในวันอังคาร สอบวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งโอเค